หงส์แดงผงาดงัดเรือใบแพ้คาบ้าน การละครั้งหนึ่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษการแข่งขันอันดุเดือดระหว่างสองยอดทีมแห่งยุคเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และหงส์แดงลิเวอร์พูลได้เกิดขึ้นณเอติฮัดสเตเดียมค่ำคืนนี้ไม่ใช่เพียงแค่เกมธรรมดาแต่มันคือศึกแห่งศักดิ์ศรีศึกของสองทีมที่ขับเคี่ยวกันมาตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้หวังคว้าชัยเพื่อขึ้นสู่ตำแหน่งท็อป 3 ในขณะที่ลิเวอร์พูลจ่าฝูงของลีกได้รับข่าวดีเมื่อวันก่อนว่าอาร์เซนอลสะดุดพ่ายนั่นหมายความว่าหากพวกเขาเก็บ 3 แต้มได้เส้นทางสู่แชมป์จะสดใสขึ้นอีกขั้นบทที่ 1 เรือใบเปิดฉากก่อนเสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นเพียง 8 นาทีแรกแมนซิตี้ขยับเกมบุกทันทีซาวินโยแทงทะลุช่องมาหน้ากรอบเขตโทษฟิลโฟเดนพลิกตัวซัดไปตรงตัวอลิสซงเบเกอร์นายด่านหงแดงที่ล้มตัวรับไว้ได้สบายบทที่ 2 ประตูแรก หงแดงขึ้นนำเร็วแต่แล้วในนาทีที่ 14 สนามเอติฮัดก็ต้องเงียบลงเมื่อลิเวอร์พูลโจมตีอย่างรวดเร็วอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์ฉวยโอกาสเล่นลูกเตะมุมสั้นบอลไหลเข้ากรอบเขตโทษโดมินิกโซโบไซวิ่งมาซัดตามน้ำบอลพุ่งแฉลบเชเรมี่โดกูเปลี่ยนทางหลอกเอแดซอนไปคนละทิศหงแดงขึ้นนำ 1-0 เสียงเฮจากกองเชียร์ทีมเยือนดังสนั่นลิเวอร์พูลออกนำได้ตั้งแต่ต้นเกมเรือใบเกือบตีเสมอแต่โดนริบประตูแมนซิตี้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนาทีที่ 30 ฟิลโฟเดนได้โอกาสปั่นฟรีคิกจากระยะ 25 หลาบอลข้ามกำแพงหวิดเสียบมุมแต่อลิสซงปักหลักทุกตำแหน่งคว้าบอลติดมือไว้ได้และเพียงนาทีต่อมาโอมามามูชยิงประตูได้สำเร็จแต่เสียงเฮของแฟนซิตี้ต้องหยุดลงกระทันหันเมื่อผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าแมนซิตี้ชวดตีเสมอบทที่ 3 ประตูที่ 2 ลิเวอร์พูลหนีห่างแล้วหงแดงก็ฉวยโอกาสได้อีกครั้งนาทีที่ 37 เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนวางบอลยาวขึ้นหน้าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กระชากบอลสปีดหนีแนวรับก่อนจ่ายถวายพานให้โดมินิกโซโบไซซัดเล่นทางส่งบอลเข้าไปกองที่ก้นตาข่ายลิเวอร์พูลนำห่าง 2-0 เอแดซอนได้แต่ยืนมองสกอร์บอร์ดที่สนามเอติฮัดสะท้อนความจริงที่แสนโหดร้ายครึ่งหลังเรือใบลุยเต็มที่แต่ไร้ผลเสียงนกหวีดเริ่มครึ่งหลังแมนซิตี้ต้องการประตูคืนและพวกเขาเกือบทำสำเร็จในนาทีที่ 57 ไรอันกราเฟนเบิร์กจ่ายทะลุช่องให้เคอร์ติสโจนซัดจ่อจอ แต่ VAR เช็คย้อนหลังและพบว่าล้ำหน้าบทที่ 4 หงแดงพลาดเม็ดที่ 3 นาทีที่ 64 หลุยส์ดีอาร์สได้จังหวะลากบอลเข้าไปดวลกับริโก้ลูอิสก่อนแตะหามุมปั่นโค้ง แต่เอแดซอนยังพุ่งปัดออกไปได้อย่างหวุดหวิดแมนซิตี้พยายามโจมตีคืนนาทีที่ 72 ซาวินโย วางบอลข้ามฟากไปให้เชเรมี่โดกูพักอกหนึ่งจังหวะก่อนซัดเต็มข้อ บอลพุ่งตรงกรอบ แต่อลิสซงเบเกอร์ก็ล้มตัวเซฟไว้ได้เจ้าถิ่นเร่งเครื่องหนัก แต่หงแดงตั้งรับเหนียวแน่น เสียงนกหวีดสุดท้าย หงแดงคว้าชัยเหนือเรือใบ หมดเวลาการแข่งขันลิเวอร์พูลบุกชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 หงแดง ทิ้งห่างอาร์เซนอล 11 แต้ม นำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอย่างมั่นคง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมของทักษะ แต่คือเกมของจังหวะและโอกาส เมื่อมีโอกาสเราต้องฉวยมันไว้ให้ได้ เหมือนกับที่ลิเวอร์พูลทำในค่ำคืนนี้ ค่ำคืนที่เอติฮัดถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์อีกครั้ง และเหล่ากองเชียร์ หงแดงจะไม่มีวันลืม วันที่พวกเขาบุกมาทุบเรือใบคาบ้าน